ลาดคริปโตใช่ไหม คือพัมเป็นคนชอบเล่นทวิต เราก็เลยศึกษาจากทวิตเตอร์ค่ะ ก็เลยนะ ใครพูดอะไรว่า เออ ลง A นะอย่างเงี้ย ลง A ลง B นะ ลง B เราจะโทษตัวเองนะคะ แล้วก็มันก็จะแบบรู้สึก hurt อยู่สักพักหนึ่งเลยอะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LitzPlum นะคะ หลายๆคนเนี่ยเพิ่งเข้ามาก็อาจจะงงนะว่าสรุปอีช่องนี้เนี่ยจะทำอะไร คลิปก็บอกว่าเป็นเกี่ยวกับการลงทุน แต่พอเข้ามาดูจริงๆเนี่ยก็มี vlog ไว้เที่ยวด้วยนะคะ ก็จะบอกว่าช่องนี้เนี่ยพำทำขึ้นเพื่อที่จะแบบอยากแชร์ไลฟ์สไตล์ของตัวเองเนาะว่าตัวเองชอบทำอะไรบ้าง ไม่ว่าจะเป็นทั้งการเที่ยวการเทรดนู่นนี่เนาะ ก็เดี๋ยวจะค่อยๆแชร์ทยอยให้รู้จักพำมากขึ้นเรื่อยๆแล้วกันนะคะ ถ้าใครที่ชอบแล้วก็อยากติดตามพำเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ไว้ให้ด้วยนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้นะคะ เราเนี่ยจะมาสัมภาษณ์ตัวเองนะคะ ก็ก่อนหน้านี้พำเคยมีแชร์ลง Story IG ไปเนาะว่าอยากจะมาทำคลิปเกี่ยวกับพวกการลงทุน ใครอยากรู้อะไรเกี่ยวกับพลัมเนี่ยก็ให้ลองถามมาใน IG นะคะ ซึ่งก็ได้รวบรวมคำถามมาแล้วนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราก็มาเริ่มกันเลย อืม ต้องย้อนกลับไปก่อนนะว่าพามาเรียนอยู่คณะสถาปัตย์ใช่ไหมตอนมหาลัยอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ย คือเวลามันน้อยมากเราไม่ได้มีเป็นแบบ เออรู้จักเรื่องพวกนี้อยู่แล้วนะคะ แต่ว่าโชคดีค่ะที่มีเพื่อนที่แบบเอออยู่ทั้งเศรษฐศาสตร์แล้วก็บัญชีอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเวลาที่เราไปทานข้าวกันอะเราก็จะได้ยินแบบเออเขาพูดเรื่องหุ้นกันนู่นนี่นะแล้วก็เออได้กำไร ตอนนั้นอะยังไม่ค่อยเข้าใจอะไรมากนะก็รู้แค่ว่าอ๋อถ้าเล่นหุ้นอยู่ในตลาดนี้ได้กำไรก็คือได้เงินอะไรอย่างงี้นะคะ คือณตอนนั้นนะถามว่าสนใจไหมอยากเล่นไหมอยากแต่ว่ามันติดเรื่องเวลานะคะ แล้วเราอ่ะก็กลัวเพราะว่าเราไม่ได้มีเวลาศึกษามากพอเนาะว่าเออเราจะลดความเสี่ยงยังไงนู่นนี่วิธีการเทรดเป็นยังไงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยไม่กล้าลงทุนอะไรมากทำได้แค่เอาเงินเข้าธนาคารกับกองทุนแล้วก็ฝากประจำดอกเบี้ยต่อปีก็คือ ผ่านเพื่อนเนาะเพราะว่าเออก็อย่างที่บอกนะคะว่าเราไม่ได้มีเวลาที่แบบไปศึกษานู่นนี่ขนาดนั้นนะแต่ว่าพอช่วงทำงานใช่ไหมมันก็กลับมาพลิกเป็นแบบเออเราทำงานเราก็พอมีเวลามีเพราะว่าอย่างของทีมของพัมตอนนั้นที่ทำเนี่ยคือทำเป็นสถาปนิกเหมือนกัน แต่ทีมพัมเนี่ยแทบจะไม่ได้ทำ โอ ที เลยค่ะ เราก็เลยมีเวลาหลังเลิกงานอะไรอย่างนี้เนาะก็เริ่มมาศึกษาแล้วก็ทำความเข้าใจเปิดพอร์ตหุ้นยังไงเล่นยังไงดูตลาดยังไงมีตัวไหนให้เราเล่นบ้างนะคะในพวกตลาดหุ้น ส่วนอีกอันนึงเนี่ยคือตลาดคริปโตใช่ไหมคือพัมเป็นคนชอบเล่นทวิตเราก็เลยศึกษาจากทวิตเตอร์ค่ะก็คือเป็นทวิตเตียนนั่นแหละซึ่งทวิตเตอร์เนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบข่าวทุกอย่างมันไวมากนะคะแล้วก็ช่วงนั้นเนี่ย เอ็น เอฟ ที เอ่ย DeFi เอ่ยก็คือโคตรจะบูมมากๆแล้วตอนนั้นพัมก็เลยเริ่มศึกษาจากตรงนั้นเนาะแต่ว่าถ้าถามว่าพัมได้เล่น เอ็น เอฟ ที หรือว่า DeFi ไหมก็คือแทบจะไม่เลยนะคะส่วนใหญ่เนี่ยก็จะลงทุนในฝั่ง spot แทนนะคะแล้วก็หาออกเนี่ยว่าเออตัวไหนมันดูแบบพอมีโอกาสมีโปรเจกต์ดีๆอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เข้าตามเขา ก็เป็นอะไรที่ ดีใจมั้ง เออ รู้สึกว่าประสบความสำเร็จในชีวิต เออ มันก็ไม่ไม่ขนาดนั้นหรอก เอาจริงๆนะ ตอนลงทุนแรกๆแล้วแบบได้กำไรมาแบบหลักร้อยอะ คือก็ดีใจแล้ว เพราะว่าอย่างตอนที่เราทำงานเนี้ย กว่าจะหาเงินมาได้แต่ละวันเนี้ย เราก็รู้ใช่ป่ะว่ามันยากมาก แล้วยิ่งอยู่วงการดีไซเนอร์ ซึ่งจะบอกว่าที่ไทยเนี่ย คือค่าแรงเขาก็น้อยอะ เราก็เลยรู้สึกแบบ <coughs> เริ่มเห็นโอกาสนะคะ ในการที่แบบ เออ เราสามารถหาเงินจากจุดนี้ได้ ตอนขาดทุน แบบเนี้ย เออ เออ เอาเงินคืนมา ก็ไม่ได้มีถึงแบบเป็นเวร้องไห้ขนาดนั้นนะ แต่ว่ารู้สึกเสียใจแล้วก็ผิดหวังในตัวเอง อืม คือพำจะรู้สึกว่า เออ ทำไมตอนนั้นเราไปคิดแบบนั้นวะ ทำไมตอนนั้นถึงไปลงตัวนี้นะ ตอนที่แบบลงลงทุนพลาดเนี้ย เราก็จะรู้สึกว่าเราจะโทษตัวเองนะคะ แล้วก็มันก็จะแบบรู้สึกเฮิร์ตอยู่สักพักหนึ่งเลยอะ บทเรียนที่ได้จากการเทรดเหรอ อืม จริงๆมันก็มีเยอะมากๆเลยนะ อาจจะแบ่งเป็นช่วงนี้ก่อนละกัน อย่างตอนแรกใช่ไหมที่พำเข้ามาในตลาดลงทุน เราไม่รู้เรื่องอะไรเลย เรารู้สึกว่าเราตามน้ำคนอื่นแบบ มากๆ คำว่ามากนี่หมายถึงว่า ไปแบบสุดตัวเลยนะ ใครพูดอะไรว่า เออ ลง A นะอย่างเงี้ย ลง A ลง B นะ ลง B คือไม่ได้แบบเอาเซลล์สมองส่วนไหนมาคิดว่าแบบ เฮ้ย A A มันได้เหรอวะ หรือแบบ เฮ้ยไป B อ้าว แล้วทำไมต้องลง B มันมีอะไรดีอะไรอย่างเงี้ย อาจจะเป็นช่วงที่มันเป็นขาขึ้นเนาะ อะไรมันแบบได้ไหมง่าย แล้วรู้สึกว่า เออ พอมันทำครั้งหนึ่งกันตามคนอื่นเงี้ย เราได้กำไรแล้ว เราก็เลยตามไปตลอด แต่ใดๆอ่ะ ถามว่ามันได้กำไรไหม คือได้ไง แต่ว่าเราไม่รู้ว่าเขาไปออกตอนไหนหรอก ถ้าเราไม่ใช่คนที่แบบดูสัญญาณเป็นนู่นนี่อะไรเงี้ย เราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะออกตอนไหน เพราะนี้ก็เป็นหนึ่งบทเรียนเลยนะ ที่พามรู้สึกว่า เออ ก่อนที่เราจะลงทุนเนี่ย เราควรจะศึกษาตลาดจริงๆ คือยังไม่ได้แบบเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่เราจะต้องรู้ทุกอย่างนะ แต่ส่วนตัวคือความรู้สึกว่าเราเหมือนต้องเรียนรู้ไปด้วย แล้วก็ศึกษาไปด้วย แล้วปฏิบัติไปด้วย มันไม่มีใครที่อยู่ในตลาดเนี่ย เราไม่เคยขาดทุน แต่สิ่งสำคัญก็คือเราจะเอาตัวรอดยังไงให้เรามีทางเลือกแล้วเราก็เจ็บน้อยที่สุดโอเค มาช่วงที่สองก็คือช่วงที่เราเริ่มเทรดเป็น เริ่มรู้เทคนิค เริ่มศึกษาตลาดมากขึ้นนะคะ ส่วนตัวเนี่ยจะมองว่าตัวเองเนี่ยเป็น เอ่อ เทรดเดอร์มากกว่าเป็น investor ใช้เทคนิคอะไรก็ได้อะ ถ้าสมมติว่าไม่ได้กำไรพัมก็ไปตลาดนั้น หรือจะลงตัวนั้นนั่นแหละ มีดูพื้นฐานบ้าง แต่ว่าไม่ได้ดูแบบเยอะมาก แล้วก็ไม่ได้เป็นแบบ ดี ซี เอ วี ไอ อะไรขนาดนั้นนะคะ ง่ายๆว่าอันไหนได้เงินพัมก็ไป แต่ก็นั่นแหละพอเราเริ่มเทรดเป็นเนาะมันเริ่มสนุกไปกับตลาดนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยบทเรียนที่สองแล้วก็ที่สำคัญมากๆเลยเนี่ยก็คือเรื่องอารมณ์ สมมติว่าเราลงทุนอะแล้วเราได้กำไรแบบนั้นไปเรื่อยๆสักระยะหนึ่งเราจะมีความรู้สึกว่า skill เต็มสิบความมั่นเต็มร้อย <laughs> คือแบบก็ไม่ได้ skill ดีขนาดนั้นนะคะ ไม่ได้เทรดแบบว่าโห win rate หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ขนาดนั้น แต่เราจะรู้สึกว่าเรามั่นใจกับตัวเองมากมั่นใจในแนวคิดเรา ซึ่งบางทีเนี่ยอารมณ์ของตัวเองนั่นแหละก็เป็นตัวที่ทำให้เกิดความโลภ แล้วก็ทำให้ไม่รู้จักแพ้ ซึ่งการไม่รู้จักแพ้เนี่ยสมมติว่าเราเทรดเสียไปแล้วใช่ไหม มันจะมีช่วงหนึ่งนะที่ความรู้สึกแบบไม่ได้ต้องเอาคืน ต้องเอาคืน ต้องเอาคืน ตลาดเอาไป ฉันต้องเอาคืน แล้วสรุปเป็นไง เสียกว่าเดิม สมมุตินะคำนวณเล่นๆก็คือตอนแรกนะเสียไปสิบเหรียญแล้วนะคะ แต่ไม่ยอมตลาดจะเอาคืนตลาดตอนนั้นก็น่าจะเสียไปประมาณสี่เท่าอ่ะสี่เท่า ถ้าสมมติว่าลงหายไปสิบเหรียญคูณสี่เท่าก็เป็นสี่สิบเหรียญ อันนั้นน่ะเป็นความรู้สึกว่าทำไมถึงแบบเออให้อารมณ์มัน นำหน้าขนาดนั้นนะคะ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่แบบไม่ได้ดีมากเท่าไหร่นะคะในการเทรดเนี่ยเพราะอารมณ์มันนำแต่ถามว่าตอนนี้ดีขึ้นหรือยังดีขึ้นแล้วค่ะ แต่ว่าอาจจะมีบ้างแบบหลุดบ้างนะคะ มันยากเนาะ เพราะว่าเรารู้อยู่แล้วใช่ไหมว่าตลาดเนี่ยเขาเล่นกับอารมณ์นักลงทุน ก็พยายามฝึกฝนตัวเองอยู่นะคะ แล้วก็พยายามอ่านพวกแบบจิตวิทยาในการเทรดนะคะ ว่าแบบเออคนที่แบบเขากด buy เนี่ยเขาคิดอะไร คนกด sell เขาคิดอะไรอย่างนี้นะคะ เป็นไงบ้างคะ ก็รู้จักกับพามมาแบบนิดนึงแล้วเนาะ ก็ใครที่อยากรู้นะคะว่าเออเวลาเทรดเนี่ยพามเทรดยังไง ใช้เทคนิคอะไรบ้างนะคะ แล้วหนังสือเล่มไหนเนี่ยที่พามอ่านบ้าง ก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวพามจะมาต่อใน อี พี หน้ากัน